เดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้มันเกินโควต้าไปแล้ว นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้ฐานเขาให้มา แต่กล่องนี้ไม่ใช่นะคะ กล่องนี้เป็นของพระแม่กวนอิมพันมือ เป็นของเจ้าแม่กวนอิมพันมือ กินบ้านสะอาดจัง ประทักถูบ้านแน่นอน เฮ้ย เอ้ย ไหน เออ องค์นี้เท่าไหร่นะ เออ เกือบเจ็ดนะคะ เกือบเจ็ด เกือบเจ็ด สิบสองนิ้วนะ รุ่นเศรษฐีทวีสินค่ะ เป็นรุ่น รุ่นชื่อรุ่นว่ารุ่นเศรษฐีทวีสิน เป็นงานของอาจารย์ เอ่อ คุณตาจ่าทวี เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ เป็นช่างที่หล่อพระพุทธชินราชได้งามมาก นะคะ พระเทพเสด็จบ่อย แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชองค์เก่าอ่ะ ก็เคยไปให้ท่าน ปั้นงานให้ด้วยนะ หล่อพระพุทธชินราชอ่ะ ดูค่ะ องค์ใหญ่นะทุกคน คิดว่าองค์เล็กๆ เทียบกับมือดิฉันสิ เนี่ย เห็นปะล่ะ ลงรักปิดทองเรียบร้อย ลงรักปิดทองเรียบร้อย ฐานสอง สองชั้น นี่ ฐานสองชั้น มีติดแป๊บแป๊บแป๊บด้วย มีติดแป๊บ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 ด้วย องค์ใหญ่นะ ไม่ใช่องค์เล็กนะ องค์ใหญ่ งามนะ งาม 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 นี่จะเอาอะไรวะ จะเอา จะเอา ที่หวีผม งามเนาะ อืม เนี่ย นี่ก็บ้าน มันแคบไปหมดแล้วทุกคน <laughs> มันแคบไปหมดแล้ว ที่จริงบ้านไม่ได้แคบนะ แต่เราเป็นคนแบบ ชอบสะสมของ เป็นโรคคนแก่ เป็นโรคเดียวกับป้าชื่นเลย โรคคนแก่ โรคสะสมของ
บ้าน ทองอยู่ไหนบ้านน้องอยู่เปล่า ทองนะ อยู่ใช่ไหม อยู่ไม่ยังไม่อยู่ ยังไม่ไหว
แต่มันไปแล้วนะ ไอ้ไอ้ทองอ่ะ
อ้าว
มันออกบ้านไปแล้ว มันวิ่งปรุดไปเลย เปิดปุ๊บวิ่งปั๊บ
เมื่อกี้นะ
ใช่
เอามันอยู่หน้าบ้านมันเป็นไรอ่ะ ยังไม่ไปไหนเลย
เปิดปุ๊บวิ่งปั๊บไปเลยเมื่อกี้
อุ้ยแล้วใครเปิดบ้านเนี่ย
ทำไม
เนี่ยตัวไอ้เนี่ยมันเข้ามาเนี่ย
ตัวอะไร
ไอ้แมงเม่าตัวเล็กๆเนี่ย มาถ้าจับเอา
มันมาจากไหนอ่ะ
มามามัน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 ทับใบไปแล้ว
ตู้สวยมาก ตู้อะไรคะ แมงเม่าผัดไปก็จะกลายเป็นปวกกะสิ มันจะกลายเป็นปวกนะ มันจะกลายเป็นปวกนะ อ้าวไอ้ตะมึงไม่รู้เหรอว่าปวกมันคือที่มาของแมงเม่า ไอ้ตะนี่ก็ไม่ตื่น กินน้ำกินท่าก่อน ไข่ตน ไข่ตน ไข่ตุนจ๋า ทุกคนดูนะไข่โตไข่ตน <laughs> ดูสิตอนนี้กำลังผัดขนอยู่ทำไมอย่างนี้ล่ะลูก มานี่เร็วๆไข่ตุน ไข่ตุน มานี่แล้ว ไข่ตุน มันผัดขนค่ะเธอ ไข่ตุน มานี่แล้ว เออแต่หมามันจะมีช่วงอย่างนี้แหละป้าชื่นทุกทุกพันอีปุ้ยก็เป็นอีปุ้ยเป็นหนักเลยเป็นตอนช่วงเขาผัดขนอะ เหมือนลิงเลยอะหน้ามันเหมือนลิงเลยไอ้ปุ้ยอะ แต่ตอนนี้เขารอปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย อ่านี่ไงอ่ะปุ้มปุ้ยหล่ออ่ะปุ้มปุ้ยหล่ออ้วนตึบอ่ะปุ้มปุ้ยหล่อปุ้มปุ้ยลูกชายแม่ แล้วไข่ตุ๋นลูกชายใครล่ะไข่ตุ๋นน่ะ เออไข่ตุ๋นลูกชายใครไข่ตุ๋นเนี่ยไข่ตุ๋นลูกชายใครเนี่ยเออ ไข่ตุ๋นลูกชายใครลูก
สารเขา
ไงมามาว่าจะไปเซ็นทรัลอยู่ไหนวะ เอออาบน้ำก่อน สักทุ่มนึงก่อน ไปซื้อน้ำก่อน
ไปไหนกันก็ไปเถอะ ไป
อ๋อหมดยุคละคนแก่ก็อยู่บ้านไป พักผ่อน
โอ้ยคุณแกเที่ยวได้ แข็งแรง
ชื่อเหมือนกันเลยปุ้มปุ้ยใช่ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย มา มาแม่อุ้มมาโชว์ตัวหน่อยโชว์ความหล่อหน่อยโชว์ความหล่อหน่อย โชว์ความหล่อหน่อยเออ นี่นี่ไง นี่ไงอะไรกันกันอะไรกันอยู่ดีๆเฉยๆ ทุกคนดูนะดูความต่างนะกับตัวนี้กับตัวนี้นะไข่ตุ๋นอะไข่ตุ๋นอะ ไข่ตุ๋นมาหาแม่เร็วไข่ตุ๋นมาตรงนี้ ไข่ตุ๋นมานี่มาตรงนี้ดิ ไข่ตุ๋นเร็วๆปุ้ยมาเร็ว ปุ้ยเร็ว ปุ้มปุ้ย อ่ะไปปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย ไข่ตุ๋นมา อึ๊บ <laughs> ไม่ให้จับมันซะด้วยนะ มันกลัวไข่ตุ๋นมาเร็ว เร็วเร็วไข่ตุ๋นเร็ว ไข่ตุ๋นนะพออุ้มปุ๊บคนละเรื่องเลยนะนิ่งเลย อุ้มแล้วนิ่งเฉยใช่ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น อ๊บ นี่นี่คอยดูนะเนี่ย เห็นปะแตกต่างจากอีปุ้ยไหม <laughs> เห็นไหมไข่ตุ๋นแต่เขาฟังนะไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นขนร่วงเหรอลูก ไข่ตุ๋นขนร่วงเหรอ ตอนนี้เริ่มเล่นกับแมวนะ เริ่มเล่นกับแมว เริ่มเล่นกับแมว แมวมันก็เล่นด้วยนะไอไอถุงเงินถุงทองอ่ะมันเล่นด้วยนะ อ้วนตึบแล้วไปไหนแล้วไม่รู้ถุงเงินอ่ะ ไอตุนทำไมตัวร้อนจังเนี่ยลูกฮะ ทำไมตัวร้อนจัง ทำไมหนูตัวร้อนจังอะลูก ตัวกระเปียกหนึ่ง คาบเก่งตอนนี้คาบอะไรไปใส่ที่นอนที่นอนไว้นักไม่รู้ คาบแต่ของเล่น ไข่ตุนเนี่ยไหมต่างจากอีปุ้ยเลย ไข่ตุนเนี่ยพอจับปุ๊บแบบท่าไหนก็คือท่านั้นน่ะ ไข่ตุน <laughs> ถ้าถ้าได้อุ้มแล้วนะแต่ถ้ายังจับไม่ได้เขานะเขาไม่ให้จับหรอก ไข่ตุน ไข่ตุน ไข่ตุนไข่ใจ แป๊บนึงนะคะ เออ สนใจพิมพ์รหัสนะคะ ทุกคนใครอยากจะซื้อของอ่ะ ไปบ้านฟ้าได้เลยนะที่ฉันจะบอก อืม ชื่อเหมือนกันเลยที่บ้านใช่ปะ ใช่ไหม ลูกแพรรี่น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นะ ไข่ตุน ไข่ตุน อือหือ ไข่โต ไปหายายไหม ไปหายายไหม เดี๋ยวรอก่อนว่าถุงเงินถุงทองมันอยู่ไหนดิฉันหาอยู่ค่ะ มันไปอยู่ไหนไม่รู้ ที่มันอยู่แถวนี้แหละ ไอ้ม้าอาบน้ำแน่เลย อะไรลูกไข่ตุ๋นเหรออ่ะไข่ตุ๋นเหรอ ไข่ตุ๋นเหรอ เริ่มดื้อละเริ่มดื้อละ ซะ อืม แป๊บหนึ่งนะทุกคน แพรรี่ขอโพสต์รูปน้ำพริกแป๊บหนึ่ง น่ากินที่สุด เอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พิมพ์คุยกันได้นะคะแอดแอดมินเสียงดังจังแอดมินไหนอะ แอดมินไหน แอดมินไหนคะ เอาถุงทองมาดูหน่อยได้เลยจ้ะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหาก่อนมันอยู่ไหนไม่รู้ มันไม่ได้ค่อยให้ อ๋อ <laughs> อีปุ้ยมัน อีปุ้ยมันคือที่สุดอยู่แล้ว อีปุ้ยมันคือที่สุดอยู่แล้ว ถ้าดิฉันอยู่มันไม่เอาใครสักคน แม่เมื่อมันก็ไม่เอา มันไม่เอาใครเลยมันเอาแม่มันคนเดียว แต่ถ้าดิฉันไม่อยู่มันอยู่กับแม่ได้ มันเป็นหมาฉลาด มันเป็นหมาฉลาดค่ะ มันเป็นหมาที่คบไม่ได้ อะไรกันนะอะไรกันนะ ฮะ อ้าวทำไมไม่ได้วะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวดิฉันจะไป เซ็นทรัลเวิลด์แป๊บหนึ่งนะคะ ไปซื้อน้ำมาไว้มาไว้ฉันนะคะน้ำหมดฉันนะ ไปซื้อน้ำฉันก่อน น้ำหมดฉันนะ ต้องโพสให้ดูน่ากิน ไปหลายวันปุ้ยเขาหาแม่ไหมไปไกลเชียวเซ็นทรัล เซ็นทรัลเวิลด์ ก็เซ็นทรัลมันมีเยอะอะ เซ็นทรัลเวิลด์ แป๊บนึงนะอึ๊บ ไอ้ปุ่มปุยไอ้ ไอ้ม้ามึงอาบน้ำยังไงนานแล้วนะ อ๋อไม่เคยชุดไปเหรอ อืม
ข้าวอะไร
ไม่เอาป้าไม่เอาแล้วป้าเอาเอาเอาที่ชู่นั้นนะ อืมข้าวหลามเป็นกระบอกเลยเหรอ
ยาเขาตัดให้
โอ้โห
ยาเขานึกว่าป้าเขาจะกินด้วย
อืม
แต่ว่าหนูกินหมดนะหนูก็กินหมด
ป้ากินพรุ่งนี้ กินเลย ข้าวหลามต้องกินหน้ามันอร่อยนิ่มดี
หวานด้วย
อืม
หวานด้วยครับ น้ำ
อันนั้นของใครของยี่จิมเหรอ
ครับ ยายเขาทำตอนเช้า
ฮะ
ยายเขาทำตอนเช้า
ยาสิไข่ตุ๋น
เขาเผาขายไหม
ไม่รู้ครับ แต่เขาเผาเยอะมากเลย
ฮะ
เขาเผาเยอะมากเลย
ทุกคนว่าดิฉันกินอะไร ทุกคนว่าดิฉันกินอะไร มีคนบอกว่าคือข้าวตังหมูหยอง <laughs> เหมือนแผ่นข้าวตังเหรอ เหมือนแผ่นข้าวตังเหรอครับ เหมือนเหรอ ใช่ซื้อเจ๊ปองไง ซื้อเจ๊ปองไว้วันนั้นน่ะพันกว่าบาท <laughs> รังผึ้งปลอม รังผึ้งปลอม อืมอ่า อืม อืม มันฝน กำลังจะไปเซ็นทรัลฝากซื้ออะไรป่ะเจ๊ฝน เจ๊ฝนฝากหนูซื้ออะไรไหมเจ๊ฝน อืม ไปซื้อน้ำก่อนน้ำหมดกิน น้ำหมดกินละ มึงแต่รังมัน มึงแต่รังมัน ไม่อ้วนหรอก ไม่อ้วนหรอก น้ำผึ้งเป็นน้ำตาลดีค่ะไม่อ้วนหมอบอก หมอเขาได้แบบศึกษามาแล้ว น้ำผึ้งเป็นน้ำตาลที่ดีอะ <laughs> ไม่อ้วนค่ะ อืม <laughs> ใช่ไหมคะคุณหมอฝน ใช่ไหมคะคุณพยาบาลฝน เนี่ยซื้อไว้แล้วก็ใส่กระอับไว้อ้าวอ้วนเหรอ อย่าพูดเรื่องอ้วนเรื่องผอมเลยตอนนี้หิว เปลี่ยนกางเกงตัวนึงก่อน เปลี่ยนกางเกงตัวนึงก่อนตอนนี้ จะไปเซ็นทรัล เจ๊ปอทำไมรังผึ้งหล่อนมันไม่มีน้ำผึ้งอย่างนี้ล่ะ ทำไมมันเป็นรังแยกๆจากน้ำอย่างนี้ล่ะ ฮะ อันเนี้ยไม่แต่รังอ่ะมันไม่มีน้ำเลยอ่ะน้ำมันหายไปไหนหมด มันน่าสงสัยนะเนี่ยมันเป็นรังปลอมหรือเปล่า ทำไมรังมันไม่มีน้ำเลยล่ะ หืม รังปลอมหรือเปล่า หืม อืม ทุกคน <coughs> ทำไมรังมันไม่อมน้ำเลยอ่ะ ทำไมรังมันบ้วนน้ำแบบนี้ล่ะ <laughs> เนี่ย เจ๊ปอนางกบเกลื่อนนะเวลาพูดเรื่องรังผึ้งทีไรนางจะหนีตลอด ทุกคนว่ามีพิรุธไหม ทุกคนว่ามีพิรุธไหม ทุกคนสังเกตดูนะ เวลาพูดถึงเรื่องรังผึ้งทีไรอะเจ๊ปอแกจะบ่ายเบี่ยงตลอด เนาะ มันดูไม่บริสุทธิ์ใจนะ <laughs> มันดูไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจนะ ไข่ตุ๋นจะกินผึ้งเหรอ ไข่ตุ๋นจะกินน้ำผึ้งกับแม่เหรอลูกไข่ตุ๋น ทุกคนเดี๋ยวอีกหกนาทีลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอไปเซ็นทรัลก่อน เพราะว่า จะไปซื้อน้ำซื้ออะไรมาไว้กินมันไม่มีน้ำกิน จับซื้อมาร์กมาไว้มาร์กหน้าหน่อย นะคะ แล้วเดี๋ยวฉันอาจจะกลับมาไลฟ์ขายของ อยากได้ราคาพิเศษไหม อยากได้ราคาพิเศษไหมในตอตออยากให้ลูกลูกน้องลดให้ ขอบคุณค่ะทำสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ อืม ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวสักสองทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวฉันจะมาไลฟ์เผื่อขายของขายอะไรด้วยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมาเจอกันนะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ถ้าไม่ขี้เกียจ แต่ถ้าขี้เกียจหรือว่ามีเหตุขัดข้องอันใดประการใดก็เจอกันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ โอเคไหม ทุกคนไปกินข้าวกินปลากันได้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ ขยันเหรอพี่บุ๋ม ทำไมไม่คิดว่าหนูจะขี้เกียจบ้างอ่ะ <laughs> เหนื่อยนะ เหนื่อยนะ เป็นแพรรี่มันเหนื่อยนะ เอาไม่ได้ดูตอนไปไลฟ์ดูบ้านเหรอพี่บุ๋มมาไม่ทันเหรอ
บ้านนี่บ้านลุงตัว
วันวันบ้านดิฉันนะไม่ได้วุ่นอยู่กับอะไร วุ่นอยู่แต่กับ กับการเอาแมวเข้าบ้าน ดู อืม ดู แล้วลุมอ่ะอืม เออสองลุมหนึ่ง สองลุมหนึ่ง ดูไอ้ไข่ตุ๋นดิมันซ่าขนาดไหนอ่ะ ไปมะ ไอ้มะพร้อมยัง มะไปไหนแล้ววะ มะยังกินข้าวหลามอยู่เว้ยมะ
เอาไปแต่ละมื้อแต่ละวันชีวิต
เนี่ยดูสิ
<laughs>